ใครที่ได้เห็นภาพข่าวการปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาคงจะรู้สึกเอ่อตกใจกันนะคะ
ครับผมมันรุนแรงมาก
คือมันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันเล็กๆ น้อยๆ แล้ว แต่มีการใช้ทั้งอาวุธหนักจรวด
ใช่ครับ ไปจนถึงเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เลยทีเดียว
บรรยากาศตอนนั้นตึงเครียดมากเลยค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือเบื้องหลังภาพความขัดแย้งที่ดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย ความจริงแล้วมันมีรากที่ฝังลึกมานานมาก
นานกว่า หกสิบ ปีเลยครับ ถ้าจะให้พูดจริง ๆ เรื่องนี้มันเหมือนระเบิดเวลาที่ถูกวางไว้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้า
จากคำพิพากษาของศาลโลกในคดีปราสาทพระวิหาร
ใช่เลยครับ คำตัดสินในวันนั้นเนี่ยมันทิ้งเชื้อไฟเอาไว้ ซึ่งมันไม่เคยดับสนิทเลย แล้วสุดท้ายมันก็ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ
โห ฟังแล้วซับซ้อนมากเลย งั้นวันนี้เรามาค่อยๆ แกะปมนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าจากคดีในศาลเมื่อ หกสิบ กว่าปีก่อน มันกลายมาเป็นการสู้รบที่ชายแดนในยุคปัจจุบันได้ยังไง
ครับ เราจะไล่เรียงกันไปตั้งแต่ต้นตอเลย
งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นสุดๆ เลยนะคะ ทำไมเรื่องปราสาทพระวิหารถึงต้องไปถึงศาลโลกได้ เรื่องของเรื่องคือมันมาจากแผนที่คนละฉบับใช่ไหมคะ
ต้นตอจริง ๆ มาจากแผนที่เลยครับ คือฝ่ายไทยเรายึดตามหลักการสากลที่เรียกว่า สันปันน้ำบนเทือกเขาพนมดงรัก
ซึ่งเป็นไปตามสนธิสัญญาที่ทำกับฝรั่งเศส
ถูกต้องครับ ตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปีพศ สองสี่สี่เจ็ด ที่ระบุชัดเจนว่าให้ใช้แนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ซึ่งถ้าใช้หลักนี้ตัวปราสาทจะอยู่ในเขตแดนของไทย
แต่ทางกัมพูชา หรือก็คือฝรั่งเศสในตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้เกณฑ์เดียวกัน
เขาใช้อีกฉบับหนึ่งครับ คือแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง ซึ่งฝรั่งเศสเป็นคนจัดทำขึ้นเองในอีก สาม ปีต่อมา คือปี สองสี่ห้าศูนย์
เอานะปัญหาคืออะไรคะ
ปัญหาคือเส้นเขตแดนในแผนที่ฉบับนี้ มันไม่ได้ลากไปตามแนวสันปันน้ำ แต่กลับลากเบี่ยงลงมาครอบเอาตัวปราสาทพระวิหารเข้าไปอยู่ในฝั่งกัมพูชาด้วย
เดี๋ยวนะคะ แปลว่าถ้าว่ากันตามหลักภูมิศาสตร์จริง ๆ ตามสนธิสัญญาฉบับแรกเนี่ย ปราสาทควรจะอยู่ฝั่งเรา
ใช่ครับ
ดีมันเป็นเพราะเรื่องทางกฎหมายล้วนๆเลยเหรอคะ ไม่เกี่ยวกับว่าสันปันนามจริง ๆ อยู่ตรงไหน
ประเด็นที่น่าทึ่งมากคือตรงนี้เลยครับ คือศาลโลกแทบไม่ได้พิจารณาเรื่องสันปันนาม หรือหลักภูมิศาสตร์เป็นสาระสำคัญเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ท่านไปให้น้ำหนักกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่า การยอมรับโดยปริยาย
การยอมรับโดยปริยาย
หรือ tacit acceptance ครับ
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร แล้วเราไปยอมรับตอนไหน
คือศาลมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ครับ แล้วพบว่ารัฐบาลสยามในตอนนั้น เป็นฝ่ายร้องขอให้ฝรั่งเศสช่วยทำแผนที่บริเวณนี้เอง
อ๋อ เราเป็นคนขอเอง
ใช่ครับ แล้วพอฝรั่งเศสทำเสร็จ และส่งมอบแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ว่านี้มาให้ เราก็ไม่ได้ทักท้วงหรือคัดค้านใด ๆ เลยในเวลาอันสมควร
ไม่ได้ทักท้วงเลย
ครับ ศาลยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญมาประกอบหลายอย่างเลย เช่น มีหลักฐานว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญมากในรัฐบาลสยามตอนนั้น ทรงมีหนังสือขอบใจราชทูตฝรั่งเศสที่นำส่งแผนที่มาให้
โอ้แค่จดหมายขอบคุณก็กลายเป็นหลักฐานได้เลยเหรอคะ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิครับ ยังมีเหตุการณ์สำคัญในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตอนที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จเยือนปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผู้สำเร็จราชการฝรั่งเศสประจำกัมพูชา เป็นผู้ให้การต้อนรับ แล้วในบันทึกก็ระบุว่า เป็นการต้อนรับในฐานะที่พระองค์เสด็จเยือนดินแดนของกัมพูชา
แล้วฝ่ายเราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร
ใช่ครับ แถมหลังจากนั้นหน่วยงานราชการของไทยเองก็ยังคงใช้และตีพิมพ์แผนที่ฉบับนี้ต่อมาอีกหลายสิบปี
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในยุคนั้นนะคะ เหมือนเป็นมารยาททางการทูตเฉย
ใช่ครับ แต่พอเข้าไปอยู่ในสำนวนของศาลโลก มันกลายเป็นหลักฐานมัดตัวเราเลย ว่าเรารับรู้และไม่ได้โต้แย้งมาตลอด
ๆ ก็เลยเข้าข่ายการยอมรับโดยปริยาย
ถูกต้องครับ ศาลตีความว่าพฤติกรรมทั้งหมดนี้ คือการยอมรับอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาเหนือปราสาทมาเป็นเวลายาวนานเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว พอจะมาโต้แย้งทีหลัง มันก็สายเกินไปแล้ว
ผลก็เลยออกมาอย่างที่ทราบกัน
ครับ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินด้วยคะแนนเสียง เก้า ต่อ สาม ให้ตัวปราสาทตกเป็นของกัมพูชา และด้วยคะแนน เจ็ด ต่อ ห้า ให้ไทยต้องส่งคืนโบราณวัตถุด้วย
แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่กลายเป็นปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ คือคำพิพากษามันไม่ได้จบสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือหัวใจของปัญหาในยุคหลังเลย คือสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างของคำพิพากษา
ช่องว่างของคำพิพากษา
ครับ เพราะคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย ตัดสินแค่สถานะของตัวปราสาทเท่านั้น แต่ไม่ได้ชี้ขาดลงไปเลยว่าเส้นเขตแดนที่ถูกต้องอยู่ตรงไหน
อ๋อ
และไม่ได้พูดถึงพื้นที่โดยรอบปราสาทอีกประมาณ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเลยแม้แต่น้อย ซึ่งพื้นที่นี้แหละครับที่กลายเป็นชนวนความขัดแย้งในปัจจุบัน
พอมีคำตัดสินออกมา ปฏิกิริยาของทั้งสองชาตินี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ ฝั่งไทยนี่บรรยากาศของความผิดหวังแผ่ไปทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับ
จำคำประสัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้เลย ที่พูดอย่างดุดันว่า ในวันหนึ่งข้างหน้า เราจะต้องเอาปราสาทพระวิหารกลับคืนมาเป็นของชาติไทยให้จงได้
มันสะท้อนความรู้สึกของคนไทยตอนนั้นได้ดีมากครับ แล้วก็มีเกร็ดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือตอนที่ทหารไทยต้องเชิญธงชาติไทยลงจากบริเวณหน้าผาเปยตาดี
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้วิธีชักธงลงจากยอดเสาแบบปกติ แต่เป็นการโค่นเสาธงลงมาทั้งเสาเลย
โห เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ส่งพลังมากครับว่าเราไม่ยอมรับคำตัดสินนี้ แม้ต้องปฏิบัติตามก็ตาม
ในขณะที่ฝั่งไทยเต็มไปด้วยความขมขื่น ทางฝั่งกัมพูชานี่คือตรงกันข้ามเลย
เฉลิมฉลองกันทั้งประเทศเลยครับ สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงประกาศให้วันนั้นเป็นวันหยุดราชการพิเศษเลย
แล้วท่าทีอย่างเป็นทางการของรัฐบาลไทยตอนนั้นเป็นยังไงคะ
คือแม้ในใจจะไม่เห็นด้วย แต่รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ก็ปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับ ในฐานะสมาชิกที่ดีของสหประชาชาติ
แต่ก็
แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการไปถึงเลขาธิการสหประชาชาติ และประกาศสงวนสิทธิ์
สงวนสิทธิ์ที่จะเรียกร้องคืนในอนาคต
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมมองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของสงครามความทรงจำ คือในทางปฏิบัติเรารับ แต่ในใจเราไม่เคยยอมรับเลย
แล้วบาดแผลที่ว่าเนี่ยมันก็รอวันอักเสบมาตลอด แล้วมันก็มาระเบิดออกมาจริงๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ ความขัดแย้งที่เคยคุกรุ่นอยู่ใต้พรม มันปะทุขึ้นมาอีกครั้งอย่างรุนแรง โดยทั้งสองฝ่ายต่างก็ชี้หน้ากล่าวหากันว่าเป็นคนเริ่มก่อน
ในมุมของไทยเป็นยังไงคะ
ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวฝ่ายไทย เหตุการณ์เริ่มต้นจากการที่เราตรวจพบโดรนของกัมพูชา บินสอดแนมอยู่เหนือบริเวณปราสาทตาเมือนทุม
ซึ่งก็เป็นพื้นที่พิพาทอีกแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ จากนั้นไม่นานก็มีรายงานว่าทหารกัมพูชาติดอาวุธเต็มอัตราศึก เคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้ฐานที่มั่นของทหารไทย ก่อนจะเปิดฉากยิงใส่เราก่อน
แต่ในมุมของกัมพูชาที่ปรากฏในสื่อต่างประเทศ เขาบอกว่ากองทัพไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน
ครับ และยังไปปิดกั้นเส้นทางไม่ให้ประชาชนของเขาขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวปราสาทด้วย
ไม่ว่าใครจะเริ่มก่อนนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการยกระดับความรุนแรงที่รวดเร็วมาก
น่ากลัวมากครับ ทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันด้วยอาวุธหนักทันที มีการใช้จรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ที ยี่สิบเอ็ด หรือที่เรียกกันว่าจรวดแกรดยิงถล่มใส่กัน
แล้วมันก็ไม่ได้กระทบแค่เป้าหมายทางทหารด้วย
ถูกต้องครับ
ดิฉันจำข่าวสถานีบริการน้ำมันปตทที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้แม่นเลยค่ะ มันน่าสะเทือนใจมากที่เห็นภาพพลเรือนเสียชีวิตถึงแปดคนมีเด็กรวมอยู่ในนั้นด้วย
ครับ และยังมีการยิงไปตกที่โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติที่สุรินทร์อีก
พอพลเรือนได้รับผลกระทบสถานการณ์ก็ยิ่งบานปลาย
การตอบโต้ของไทยก็รุนแรงขึ้นทันทีครับ กองทัพอากาศส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ขึ้นปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชา มีการเปิดยุทธการยุทธบดินทร์
แล้วแนวรบมันก็ขยายไปตลอดแนวชายแดนเลย
ใช่ครับ ทั้งที่สุรินทร์ อุบลราชธานี ลามไปจนถึงจังหวัดตราด ที่มีการเปิดยุทธการตราดพิฆาตไพรีหนึ่งขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง
มีความพยายามจะเจรจากันบ้างไหมคะในช่วงนั้น
มีครับ มีความพยายามเจรจาหยุดยิงรอบแรกในเดือนกรกฎาคม โดยมีมาเลเซียเป็นตัวกลาง
แต่ก็ล้มเหลว
ล้มเหลวอย่างรวดเร็วครับ ข้อตกลงพังลงภายในไม่กี่วัน ทั้งสองฝ่ายยังไม่ไว้วางใจกัน จนสถานการณ์ไปถึงจุดที่ฝ่ายไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชาไว้ได้ถึง สิบแปดถึงยี่สิบ นาย
แล้วข้อตกลงที่ดูจริงจังขึ้นมาหน่อยอย่าง ปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ในเดือนตุลาคมล่ะคะ อันนั้นดูมีความหวังมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีถึงขั้นประธานาธิบดีสหรัฐมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย
เนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
ครอบคลุมมากครับ ทั้งการให้ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ปะทะ การร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการแลกเปลี่ยนเชลยศึก ทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี
แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญ
ครับทำให้ทุกอย่างพังทลายลงอีกครั้ง
เกิดอะไรขึ้นคะ
วันที่ สิบ พฤศจิกายนครับ มีทหารไทยสองนายไปเหยียบทุ่นระเบิดระหว่างลาดตระเวนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โห
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายไทยโกรธมาก เพราะเรากล่าวหาว่าเป็นทุ่นระเบิดที่กัมพูชาวางขึ้นมาใหม่ ซึ่งถือเป็นการละเมิดปฏิญญาสันติภาพอย่างร้ายแรงที่สุด
แต่เรื่องทุ่นระเบิดนี่มันพิสูจน์ได้ยากใช่ไหมคะว่าเป็นของเก่าที่ตกค้างมา หรือเป็นของใหม่ที่เพิ่งเอามาวาง
เป็นประเด็นที่แหลมคมมากครับ เพราะทางกัมพูชาก็ปฏิเสธทันควันเลยว่าไม่เกี่ยวข้อง อ้างว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่า
มันเหมือนเป็นข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบของทั้งสองฝ่ายในการกลับไปสู้กันใหม่หรือเปล่าคะ
ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ความไว้วางใจที่เปราะบางอยู่แล้ว มันก็ขาดสะบั้นลงโดยสิ้นเชิง เหตุการณ์นี้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่การปะทะรอบที่สองในเดือนธันวาคม ซึ่งรุนแรงยิ่งกว่าเดิมครับ
เพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้น เรามาดูเรื่องภูมิศาสตร์กันหน่อยค่ะ เพราะมีชื่อสถานที่สองแห่งที่คล้ายกันมากจนอาจทำให้สับสนได้ คือช่องคานม้ากับช่องอานม้า
ครับ
จากข้อมูลที่เรามีทั้งสองที่นี้เป็นคนละที่กันเลยใช่ไหมคะ
คนละที่และมีความสำคัญต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ช่องคานม้าเนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลย อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
มีความสำคัญยังไงคะ
มันเป็นเส้นทางเดินเท้าตามธรรมชาติที่สมัยก่อนชาวบ้านใช้สัญจร แต่ในปัจจุบันมันมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นเส้นทางลำเลียงกำลังบำรุงหลักของทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่บนเขาพระวิหารครับ
อ๋อ เป็นเส้นเลือดใหญ่เลย
ใช่ครับ ส่วนช่องอานามานี่อยู่คนละจังหวัดเลยคือที่อุบลราชธานี เป็นแค่จุดผ่อนปรนทางการค้าไม่ใช่พื้นที่สู้รบหลัก
นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ปะทะสำคัญอื่นๆ เช่น ภูมะเขือ ปราสาทตาควาย แล้วก็ปราสาทตาเมือนธม
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนเช่นกัน ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ขึ้น ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายไทยเนี่ย เรายืนกรานมาตลอดว่าคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า ให้สิทธิ์กัมพูชาเฉพาะตัวปราสาทเท่านั้น
ไม่ได้หมายรวมถึงพื้นที่โดยรอบ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร
ถูกต้องครับ
ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ของไทยตามข้อมูลที่เรามี เป้าหมายจริงๆของเราคืออะไรคะ คือการจะยึดพื้นที่คืนมาหรอคะ
จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูล เป้าหมายของไทยดูเหมือนจะไม่ใช่การยึดคืนพื้นที่ทั้งหมดในทันที แต่เป็นการสถาปนาอำนาจรัฐ ตามแนวเส้นเขตแดนที่เรายึดถือ
คือแผนที่มาตราศูนย์ หนึ่งจุดห้าหมื่น
ใช่ครับ นอกจากนี้ฝ่ายไทยยังมองว่ากัมพูชาใช้สถานะมรดกโลกของปราสาทเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่ออ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่โดยรอบ และมีการดำเนินการที่ฝ่ายไทยเรียกว่า การรุกคืบเชิงพื้นที่อย่างเป็นระบบ
การรุกคืบเชิงพื้นที่นี่หมายถึงอะไรคะ คือการส่งทหารเข้ามาเหรอคะ
ไม่ใช่แค่ทหารครับ แต่การเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ในระยะยาว เช่น การสนับสนุนให้มีชาวบ้านเข้ามาตั้งชุมชน การสร้างถนน การสร้างวัดในพื้นที่พิพาท
ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลง
ครับ ละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดังนั้นเป้าหมายเฉพาะหน้าที่ที่สำคัญมากของไทยในการปะทะครั้งล่าสุด คือการปิดช่องคานม้าให้ได้
ทำไมการปิดช่องคานม้าถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
เพราะมันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาบนเขาพระวิหารครับ ถ้าปิดเส้นทางลำเลียงนี้ได้ ทหารกัมพูชาที่อยู่ข้างบนจะถูกโดดเดี่ยวทันที
แล้วเราอ้างเหตุผลอะไรในการทำแบบนั้นคะ
การใช้สิทธิในการป้องกันตนเอง หรือ right to self defense ตามกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะเรามีข้อมูลว่ามีการตั้งฐานยิงปืนใหญ่จากฝั่งเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อกำลังพลและประชาชนของเรา
แต่ในมุมของกัมพูชาการที่เราจะไปปิดเส้นทางนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรกับการประกาศสงครามเต็มรูปแบบเลยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดของความขัดแย้งนี้ เพราะการกระทำที่เป็นการป้องกันตนเองของฝ่ายหนึ่ง มันคือการรุกรานในสายตาของอีกฝ่ายหนึ่งทันที
มันก็เลยเป็นวงจรของการตอบโต้ที่ไม่มีวันจบสิ้น
ตราบใดที่ปัญหาพื้นฐานเรื่องเส้นเขตแดนยังไม่ถูกแก้ไขครับ
สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมายาวเลยนะคะ คือเรื่องนี้มันเริ่มจากข้อพิพาททางกฎหมายที่เกิดจากแผนที่ยุคอาณานิคม แล้วนำไปสู่คำตัดสินของศาลโลกที่ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่เอาไว้
ครับ
กลายเป็นความขัดแย้งที่ค้างคาใจคนในชาติมาหลายสิบปี และสุดท้ายมันก็ปะทุขึ้นมาเป็นการสู้รบด้วยอาวุธจริง ๆ
ใช่ครับ แก่นของปัญหานี้มันจึงซับซ้อนกว่าเรื่องเขตแดนหรือแผนที่ แต่มันเกี่ยวพันกับการตีความประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน ศักดิ์ศรีของชาติที่ยอมกันไม่ได้ และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมลดละให้กัน
สุดท้ายนี้ดิฉันอยากทิ้งประเด็นชวนคิดไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ จากข้อมูลที่เรามีในคำพิพากษาตีความอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลโลกได้เคยกล่าวไว้ว่า ไทยและกัมพูชาต้องร่วมมือกัน
อืม
เพื่อปกป้องคุณค่าของปราสาทพระวิหาร ในฐานะมรดกของมวลมนุษยชาติ แต่พอมาดูภาพการรบกันจริง ๆ ที่เกิดขึ้นคำถามที่น่าคิดก็คือ ความร่วมมือที่ว่านั้นมันจะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร
ครับ
ในเมื่อความขัดแย้งเรื่องอธิปไตยและใครคือเจ้าของแผ่นดินที่แท้จริง มันยังคงเป็นบาดแผลที่ฝังรากลึก และไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริงเลย มันเหมือนกับเราพยายามจะตกแต่งบ้านให้สวยงาม ทั้งๆที่รากฐานของบ้านหลังนั้นกำลังพังทลายอยู่หรือเปล่าคะ